สวัสดีค่ะ เรา Kimi Fukuyume นะคะ คลิปนี้ก็จะเล่น Valorant เห็นว่าเล่น Valorant ลง TikTok นี้ภายใน 30 นาทีนะคะ เราก็จะจำกัดเวลาสักประมาณ 25 นาที อัดได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นนะคะทุกคน โอเค รอสักครู่ค่ะ รอเกมก่อนนะ มาแล้วนะคะเกมเราจะย่อตัวเองลงไปข้างล่างเพื่อให้ทุกคนเห็นภาพนะคะ ประมาณนี้ได้หรือเปล่านะ นี่นะคะ วันนี้เราจะเล่นเซิร์ฟ ฮ่องกงนะคะทุกคน เม็ด คือช่วงนี้เน็ตเราเน่านะ เล่นสิงคโปร์ก็ยังค้าง แต่ไม่รู้ว่าฮ่องกงจะรอดหรือเปล่า เราต้องมาดูกันนะคะ เอาล่ะ เราก็เริ่มกันเถอะค่ะ จับเวลาสักครู่นะ คนฮ่องกงจะมีไหมนะ ในที่สุดก็หาเจอแล้วนะคะ แมทฟาวแล้ว เริ่มแรกก็ Sunset เลยทีเดียว เอาล่ะค่ะ Sunset เราขอเล่นโยรุแล้วกันนะคะ ถึงแม้ว่า
I'll fight anybody.
เราเล่นโยรุทีไรเล่นกับเพื่อนทีไรนะคะ
I'll fight everybody.
ห่วยทุกทีค่ะสายแจก <laughs> แต่เวลาบางครั้งเราเล่นกับคนอื่นนะคะ แปลกเขาเฉย งงเหมือนกันค่ะ เอาล่ะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าเกมนี้เราจะรอด หรือจะแปลกหรือจะแจกนะคะ รอลุ้นกันต่อไปนะคะ เหมือนว่าเกมนี้เราอาจจะไม่ได้เล่นนะคะ เพราะว่าผู้เล่นเขาไม่กดนะคะ คงได้แมทฟาว โอ้ย อุ้ย ได้เล่นอยู่ ลองอย่าพูดว่าจะได้แมทฟาวมาอีกรอบหนึ่ง เอาล่ะค่ะ ทุกคนจะแสบตากันทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วภาพก็ค้างต่อไป ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าคอมเราความจำจะเต็มหรือเปล่านะคะ เพราะว่า กลัวจะเข้าเกมได้แต่ละทีต้องรอสักหน่อย นี่นะคะเซิร์ฟฮ่องกงนะคะ เฮ้ย มีเหมือนกันเลย แต่ไม่มีเลส ไม่มีไซเฟอร์ ถ้าฝ่ายโจมตีนะคะ ฝ่ายโจมตีเขาจะมาทางจุด B นะคะ ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจุด B มันเข้าง่ายได้ยังไง แต่เขาส่วนใหญ่เขาจะเข้าจุด B อันดับแรกเลยนะคะ เกมแรกก็จุด B แต่เราก็ต้องมาดูนะคะว่าเซิร์ฟฮ่องกงเนี่ยเขาจะเข้าจุดไหนกันนะคะ เกมแรกเราขอแจกก่อนได้ไหมคะ เพราะว่าเราก็จะลองดูว่าถ้าเทคนิคนี้ไม่ work เราก็จะไป <laughs> เล่นอย่างอื่น ไปเล่นตำแหน่งอื่น หมายถึงว่าไม่ใช่ agent นะคะ หมายถึงว่า ค่อยดูกันแล้วกันนะคะว่าจะเป็นยังไง อ๋อ นานมาก มาแล้ว มาแล้ว ได้ยินเสียงแล้ว
Should I shoot them in the face
42
or stab them in the back?
วิ
I'll decide later.
ผู้ขายมีปัญหา FPS ต่ำ นี่นะคะ นี่จุด B นะคะ อันนี้เราก็ดูจากคุณ YouTube มาอีกทีนะคะ ว่าเซตตั้งค่ายูโรทำยังไงนะ แต่บางครั้งเขาก็รู้ เขาอาจจะรู้จักเทคนิคจาก YouTube เหมือนกัน เขาถึงได้จับทางเราได้
Placing sentry.
เกมแรกคือเสี่ยงมากเลยค่ะตรงนี้ แต่ก็จะลองดูนะคะเผื่อเราฟุก
Cutting through.
โหยเพียบเลยจ้า โอ้ my god
Decoy. Yeah. Cutting through.
Spike down mid.
Fake teleport.
<laughs> ไม่ได้กับเขาเลยได้ยิง ได้แค่ยิงนะคะแต่ไม่ตาย my god KO สิ KO 74ไซเฟอร์เขียนไงอะเฟอร์52 อ๋อ คนช่วยยิงเหรอเนี่ย เอ้า rotate mid
30 seconds left.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชีวิต โอ้ my god
Last player standing.
โอ้ เยอะแยะไปหมดเลยเพื่อน โอ้ รู้สึกว่าไวเปอร์เขาจะแปลกนะคะ นี่แหละค่ะจุดเสี่ยง ถ้าคน แม่นจริงคุณจะโหดมาก
I know that Killjoy's tricks.
เนื่องจากเราไม่แม่น เราไม่โหด
She knows mine.
เราเป็นสาย แจกลดแรงนั่นเองนะคะทุกคน
Finally, a challenge.
เอาละตำแหน่งที่2ของโยรุนะคะ ตัว I นะคะ ตัว I
Turret out.
Time to jump.
อะไรของคิวจอยคะเนี่ย อ้าว
Decoy.
โอ้ วาร์ปทันไหมครับค้างขนาดนี้
Don't get up.
ตายก่อนไหม ภาพค้างอ่ะ ตรงนี้นะที่วาร์ปทันอยู่ วาร์ปมา A อยู่ B B
Spike planted.
Time to jump.
Last player standing.
โอ้โหเขาใช้ปืนใหญ่อ่ะ เอาละเพื่อนจะรันหรือเพื่อนยังไง โอ้ ภาพค้างไปแล้ว
Don't stress if I die.
เมื่อกี้นะคะจุด I นะคะก็จะไป
Was great knowing you all.
อยู่ทางเซต A เลยนะ คะ
Also, delete my hard drive.
เอาไปจุด B คือตอนนี้เราจำไม่ค่อยได้หมดนะคะจำได้แค่3จุดของเซต B นะคะ อยู่ที่นี่ที่เดิมนะคะ แล้วก็อยู่ตรงนี้ จุดของโยรุนะคะ
Placing sentry.
Cutting through. Careful here. Decoy.
โอ้ เฮ้ย โอ้โห ตกใจ ยังเกือบไปรอด ก็คือเมื่อกี้นะ จุดตรงนั้นก็อยู่ตรงเกิดเรานะคะแต่ฟีนิกซ์ไม่อยู่แล้ว
Spike down B.
โอ้โอ้
Cutting through.
เพื่อนแตก โอ้ my god คิวจอยบางสินะ โอ้ ฟีนิกซ์เราทำอะไรคือยังไม่เกิด อ่ะ เมื่อกี้ไว เปอร์เขาตายอยู่ไหนนะ
Last player standing.
มองไม่ทัน เช็คเช็คเช็ค ยังไง เอ้ย เอ้ย มีแววว่าเราจะแพ้นะคะทุกคน แต่จุด A นี่
Remember, stay out of the fire.
ไม่รู้ เหมือนกันนะ
Super high level tactic.
จำไม่ ได้จำได้แค่เซต
Remember, yeah?
B เนี่ยแหละ
Alarm bot out. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Time to jump.
โอ้ ตายอย่างไวเพื่อน เพื่อนตายอย่างไว เราเนี่ยตายอย่างไว ยังไม่ทันที่จะยิงเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
I know exactly where.
Terminated.
หรือเราจะใช้ปืนถนัดของเรา
Spike down B.
นั่นก็คืออาเลสนั่นเองนะคะ
One enemy remaining.
You got three.
Last player standing.
เพื่อนเราแตกตรงไหนเนี่ย ตรงนี้เหรอ อุ้ยหลบทำไมก่อน
Who's next?
เรียบร้อย เก็บระเบิดไปวางแล้ว
30 seconds left.
Behind you.
10 seconds left.
ตายนะคุณ อ่ะ โอเค โอเค save ได้ save อ่ะ save save อย่าไป อย่าไป อย่าไป
Break down, rebuild, back in it.
อ่ะ เราจะลองดูนะ อ่ะ ดูจะ save ลองแนวยิงดู เอ๊ะมันยิงได้หรือเปล่าก่อน ยิงได้หรือเปล่านะ
I'll cut through. Time to jump.
เงียบเลยบีเนี่ย ครับ โอ้ย ไม่น่าเลย ไม่น่าว้าไปหาเขาเลยชีวิต เอาล่ะ เราจะไม่บุกเดี่ยว ไม่มีหาใคร เราจะดักอย่าง เดียว
Swarm grenade out.
เราก็จะใช้อา เรสดักนะคะทุกคนไม่รู้จะรอด
My ultimate is ready.
Spike planted.
หรือเปล่า เออเลือดจะรอดไหม โอเค เอารอบนี้คิวจอยแปลกแฮะ มิดวันลัดมิดลัดมิด
One enemy remaining.
ฟิลฟิลฟิล
Last player standing.
อ้าว no ฟิลอีก เลือดแต่ละคน เพื่อนเราไม่มีเสกไม่ฮิวเลยแฮะ ข้างหน้าคุณอะข้างหน้าคุณ ข้างหน้าคุณอะ เออ เรียบร้อย มันจะรอดไหมอะ
Clutch.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยรอด
You go, girl.
เราจะเอา shotgun ไม่ดีกว่า shotgun ก็อันตรายเกินไป
Placing alarm bot. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
Cutting through.
B again.
เฮ้ยโอ้ชิด ไม่นะวาร์ปทันไหม เฮ้ย โอ้ยนึกว่าจะไว้วาร์ปทันเฮ้ยชีวิตเกือบแล้ว
Turret destroyed.
Decoy.
แหลกมากเลยแหลกมากเลยอ่ะ <laughs> เสียดายปืนจริง แหลกทำไมตอนไหน
Initiated.
Spike planted.
Oh!
Last player standing.
โอ้ย เกือบแล้ว
One enemy remaining.
Who to smother first?
เขาจะไม่มาเอเลยเหรอ เน็ตเราเน็ตเรา ยังไม่ได้ แต่เมื่อกี้ก็ลูกสองก็ได้นะแต่น่าเสียดายจัง
Time to jump. Decoy.
You are powerless!
ใช้ skill ไม่ได้แล้วประเด็น
Found them. Bomb grenade out.
Portal closed. Cutting through.
Spike down B.
โห ยอะไรเนี่ยยิงไม่โดนเลย
One enemy remaining. Last player standing.
ต้องเล่นแต่เอเลสจริงๆไหมเนี่ยฮะ คิวจอยแบก
Look, don't start resting.
แรก มา
Still work to do.
เดี๋ยวถ้าเล่นเอเลส กลัวจะยิงโดนไหม เน็ต ตัวข่ายมีปัญหาโอ้ my god
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
ไม่ก็วางไว้อย่างนั้นนะ อาจจะเป็นเทคนิคของคิวจอยก็ได้มั้ง ภาพค้างไปเลยจ้าประเด็น จ้า
Time to jump.
I'll handle this. Decoy.
Spike planted.
I'm back. Yeah.
โอ้ยเกือบไม่รอดแล้วเราโอ้โอ้ลืมไปว่าเขาอยู่เอให้ตายเถอะแตกเลย
Don't get in my way.
Last player standing.
Engineers down.
โอ้แต่ละคนเฮ้ยทำไมเราห่วยอย่างเงี้ยเนี่ย
I'll choke
โอเคอยู่ A ก็ได้มาเพราะคนจะเบื่อ B แล้วตังค์ไม่มีแล้วเก็บ
Who's next? Time to jump.
Last player standing.
เฮ้ยไม่ตายเลยเพื่อนลาใส่ไกลมากเขาไปบุกบีปะเนี่ยเข้ามาเอเหรอ
Spike planted.
Cutting through.
เฮ้ยว่าแล้วเชียวได้ยินเสียงจากหมาเอ้ยไม่มีใครบอกเราเลยเฮ้อชีวิตทำอะไรได้เลยนะฮะ
Their tech is only as good as their skill. And there we have some beat.
เฮ้ยตังก็ไม่มีเน็ตก็อ๋อฮ่องกงฮ่องกงปิงเยอะขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
Placing sentry. Keep it cool. That's how you survive. Placing alarm bot.
Cutting through.
Placing swarm grenade. Placing swarm grenade. Alarm bot down.
Yeah.
Fire in the hole!
You should run.
อ้าวตกลงมา B หรือ A
Time to jump.
B ใช่ไหม
I know exactly where you are.
Last player standing.
เอ้ยยิงก็ไม่โดนชีวิต
Spike planted.
มาแล้วมาแล้ว ข้างๆคุณเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซ้ายขวาข้างหลัง เรียบร้อยค่ะค้างไปแล้วจ้า
I'll pick them apart. You clean up whatever's left.
เดี๋ยวสักพักก็จะมีคน report เรา ไหวเหรอบิง176ไหวเหรอเพื่อน ไหวไหม ไหวไหม เอาไหมเนี่ยเอาไหมเอาไหม ไม่มีใครเอาใช่ไหม
Cutting through.
Shutting them down.
เฮ้ยโอ้ยกอดเกือบแตก ชีวิต โอ้โห
Come on, let's go!
หิวก็ไม่ได้
Cutting through.
เจ้าเลสนี่นะ
Last player standing. Spike planted.
ยิงยังไงก่อนไว้เวนโดเดี๋ยวโอ เล่นไม่เป็นค่ะเวนโด เอาไปซ้ายอยากได้เอาไป เลยออฟแหละ
Last round in the half.
รัดเราแล้ว
Spend it now, or it's gone.
โอ้ โอดินข้า เจ้า
Need a drop.
บิงก็บิงให้ตายเถอะ
Jump them.
อ๋อ24 นาทีผ่านไปจบอันนี้พอดีเลยค่ะ
Knife deployed.
Time to jump.
You are powerless.